ณท้องพระโรงแห่งนั้น
ในเวลาสามโมงเช้า ไม่เห็นมีใครมาขึ้นเฝ้าสักคน
สดชื่น สบายใจเดินอย่างสบายใจ แหม่เพื่อนเอ้ยอุ้ย ถวายบังคมองค์ราชบุตรเขย
<laughs> รู้ได้ยังไงฮะ
แม่ ราศีจับขนาดนี้ จะไม่รู้ได้ยังไงทารา
สกลิน
เฮ้ยฝั่งนี้
รู้ได้ยังไงอ่ะ ว่าเราเป็นเจ้า
อ๋อ คือ ก็เพื่อนดวงดีอ่ะแหมอาจจะ มีเจ้าที่เจ้าทางเขามอบโชคให้ เอ
อ๋อ
อ
เพื่อนนี่ รู้ได้ไงเก่งเหลือเกิน
ฝากเนื้อฝากตัวเดาเดาเอาเดาเอา นะ
เป็นคนเอามาเปลี่ยนใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิจะมาเปลี่ยนยังไงเล่า
ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวเรามาเรามานี่ราศีจับนะเป็นเจ้าเนี่ย
หยอกหยอก มาแล้ว เอ้า
ครับ
เดินผ่านเจ้าไม่ก้มหลังซะแล้ว
องค์ไหน
ก้มหัวนั่นเลย
เออใคร
โอ้โหพี่ค่ะไหน
เอา
เขียวเป็นพระอินทร์เชียว
บิ๊กได้รางวัลเลย จ้ะจะเห็นแล้ว ท่าทางจะสั่งตัดหัวตะป๊อกคนแรก
ไหนเจ้าองค์ไหนเนี่ย
แต่กูเป็นเจ้านะ
อืม
เฮ้ย
เป็นไงเห็นไหมมีราคีอะ
ราศี
ราศี
เรานั่นแหละ นี่ไอ้ไอ้ยอดรัก
ตกมากนะ ตกมากจริงๆเชียว
เสียงเป็นไรเนี่ย
อย่าลืมเพื่อนกันแล้วกัน
แล้วไปไม่ปิดประตูให้กูด้วย แหมรักจริง
เฮ้ยมึงคุยกับเจ้าได้ยังไงเนี่ย
เออไม่ใช่กูแล้ว
โดนงูกัดไม่เป็นไรเลยไง
เออไม่เป็นไรอ่ะ
องค์นี้องค์นี้
อ้าว ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ ต่อทองทองอภัยด้วย
องค์ไหนแน่วะ
ไม่ใช่กู
ทำไม
อย่าเข้ามา
นี่องค์ดำนี่นี่นี่นู่น
ไม่ใช่มึงอย่าเถียงกูสิโอ้โห
ทารา
เออน่ะมึงเชื่อกูดิ
ต้องรู้ดีตลอด
โหมีหงอนด้วย
โอ้โห มึงอยู่เผ่าไหนเนี่ย
ก็มีขี้เกียจ
โอ้โห ทรงพระอดอยากนะเนี่ย
ปากเสียได้หักซี่โครงเฟี้ยง
เออมึงนี่
นี่เนี่ยเจ้าองค์เนี้ยเนี่ยองค์นี้เจ้านี่คือเจ้า ท้องเหมือนคนอ้าปาก
ไม่ใช่
เนี่ยองค์เนี้ยใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อย่าเถียงซะด้วย
วุ่นวายจริงๆวายป้ามึงวายอะไรเนี่ย
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
เฮ้ย
พระราชบุตรเขย
มึงไหว้กูทำไมอ่ะ
ท่านนั่นแหละ
นู่นทารานู่น
ท่านนั่นแหละ
ไม่ใช่
มีคนนี่ไอ้ทารานี่
อย่าลืมเพื่อนนะ
นี้ไม่ใช่
นี่มามานั่งนั่งนั่งถวายพระโคมราชบุตรเขย
ได้เป็นเจ้าแล้วก็ ลำบากมาด้วยกัน
ทำไมอ่ะ
ถวายพระโคมเฮ้ยนั่งลง
มึงไหว้เขาสิ
ถวายพระโคมถวายพระโคม
ไหว้เขาเลย
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
ไหว้มึงต้องไหว้เขาก่อน
ถวายพระโคม
พอได้แล้ว
มึงโง่ไงฮะ
ไปเข้าเฝ้าเจ้าแล้วแล้วไป
เฮ้ย
ในเวลาสามโมงทุกคนขึ้นเฝ้า
ลุกลุก ถ้าหันมองรางวัลก็มีอะ ไอ้หงอนมึงนี่เนาะ
ขอบคุณครับ
ให้เอายื่นก่อนให้เขาติดให้เขาติดติด
เฮ้ย
ยอด
ติดก่อน ติดติดที่งอน
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม ใครนะ โอเค ขอบคุณครับ
รู้กันอยู่สองคนนะนะ
เขาบอกป้าหมิวฝากให้
ธาดา
พี่ยะค่ะ
เปิดฉลากเป็นคนแรก
คนคนแรกเลยเหรอพี่ยะค่ะ
คนแรกเลย
จะมาทำไม โถ ทาราโชคดีนะ ขอโทษนะเพื่อนเอ้ย โอ้โหสิกรรมให้เราด้วย
ไม่มีพี่ยะค่ะ
เฮ้ย ไม่มีรอดตัวไป
เฮ้ยทา ทาราดูดียัง
คนต่อไป ยอดรัก
เฮ้ยไม่มีได้ไงวะ
อย่าลืมนะเพื่อน
เปิดฉลาก
อืม
ไม่มีได้ไง
อย่าลืมนะ
อืม
เป็นเจ้าแล้วสบายก็
จ้ะ
ไม่เจอหรอกรู้ตัวเหมือนกัน
เฮ้ย ไม่มีได้ยังไงวะ
ไม่มี
รอดตัวไป
สองคนแล้ว
เสรี
พี่ค่ะ
ไปเปิดฉลาก
ที่หยิบผิดกันแน่วะ
โห
ฮะ ไอ้เสรี ตายแล้ว เป็นไปได้ไงอ่ะ
ตายแล้วตายว่างไม่มีอ่ะ
อ้าว ร้องทำไมอ่ะ
กูอยากร้อง
โลมอสปีพาดรับไม่ทันเลย
ไอ้สายัน
ดูดีหรือยัง เฮ้ยเฮ้ย
มึงยกตีนมาบดัง ไม่เกรงใจก็เหยียบหัวกูเลยสิ
อะไรนะ
ถ้าไม่เกรงใจก็เหยียบหัวกูเลย
มึงพูดเองนะไอ้ติ๊ก
เออ
เฮ้ย มาชด
เขาเป็นเจ้ามึงลงมา
เปิดฉลาก
ขอทานอภัย
เอาโง่ใช่ไหมเหยียบตะปู ล้างไม่ดีแล้ว
ขอเชิญผู้มีเกียรติที่เข้ามาในงานนะครับยืนไว้อะไรสักสามนาทีครับผม
สามนาทีนานไปกูว่านาทีเดียวพอ สามดอกเลย
เฮ้
ร้องรองานศพจริง
ป๊อกตายแล้ว
เออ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 
ป๊อก
ป๊อก
แต่เลย
ก่อนเคยเห็น
เคยเห็นป๊อกเคยเห็นป๊อก
เออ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 
เออพ่อแม่
เบล
ไม่มีใครตายฮะ
วันนี้ลองดีมาก
ครับผมพี่ป๊อก
ไอเด็กเฮีย ช็อตช็อตน่ากลัวเลย
โอ้ยมันช็อตทั้งตัว
แม่ นึกว่าไม่อยู่ ฮะคุณพระช่วย
เฮ้ย เอาฉีกทำไมฉีกทำไมเฮ้ย
ไม่
ไม่ อะไร
ไม่มีอะไรเลย มึงเนี่ยลวนเนี่ยทะเลาะกับเมียกูเนี่ยวันเนี้ย
กูมึงไม่อ่ะ
ก็ไม่ไงไม่มีไง
กูไม่ได้ว่าอะไรอ่ะไม่มีได้ไงอ่ะ
เหลือเจ้าคนสุดท้ายแล้ว
แล้วไม่มีได้ไงวะเออ
ซักริน เปิดฉลากทีนี้
มองเงาหัวไม่เห็น
เฮ้ย มึงนี่มึงมึงบ้าปะ เออ กระหม่อมเปิดเลย
เปิดเดี๋ยวนี้
ไปดิไปเลย
ไม่มีได้ไงวะ
เดี๋ยวมึงคนเดียวแล้วเพื่อน
สาธุอย่าได้กลับคืนมาหาเลยนะ
เหลือคนเดียว
หัว
สักกริน
เฮ้ย ข้าชั่ว
มันเป็นคนทำ
ไอ้ซักริน
เลือดมึงต้องลังหมดทางหลีกตายแน่ไอ้บิ๊กเอวระบม
คือใครอย่างวะ
ให้เงินอีหน่องไปทำนม
อีหน่อง
มึงต้องคืนคมเข้าข่าย
ส่วนในป่ามึงก็ไปบ่อย
ไอ้เหี้ย
มึงไป ไปไหนอ่ะ
ไปไหนแล้วธรณีสูบ ธรณีสูบ
สมควรโดนแล้ว
เมื่อเปิดฉลาก ใจสั่นรัว เพราะคน เป็นผัว คือผม
มันตกใจจริงนะ
คายตายไปเลยก็ได้
ต้องเข่าสุด เหงื่อโซม หัวอกของผม มองไม่ ดึกแล้วครับ กับเถิดแม่พ่อ ถ้าคืนเล่นต่อ เดี๋ยวตาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีหมดเวลาทำการแสดงครับ เอาไว้ปีหน้าครับคืนวันที่ สิบเก้ามีนาครับพี่น้อง ศรรามน้ำเพชรกลับมาที่วัดนกสกุณาราม
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเหมือนกับเดียวเดียว กิริยาท่าทางและวาจาใดคุณสุภาพจะขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยครับเป็นเพียงการแสดงของเราชาวคณะศรรามน้ำเพชร ขอทุกท่าน ทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ ลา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 สอนรามขอลา ลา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 นางเอกขอลา
สวีดัสสวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครั
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับ
บ
ก่อนจะลุกจากที่นั่งของท่านตรวจดูของของท่านด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากสอน